สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สุรินทร์ สังกัดพื้นที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 3 กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ องค์กรที่ยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และความโปร่งใสในการปฏิบัติงานตามภารกิจของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบสหกรณ์ไทย และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการบริหารจัดการสหกรณ์ให้โปร่งใสและยั่งยืน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สุรินทร์ได้ประกาศเจตนารมณ์องค์กรส่งเสริมคุณธรรม 5 ประการ คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และได้จัดตั้งคณะทำงานด้านคุณธรรม เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง บทบาทของผู้นำในการพัฒนาสู่การเป็นคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสริมการเรียนรู้ ยกย่องบุคลากรที่มีพฤติกรรมสะท้อนคุณธรรม และเปิดโอกาสให้ร่วมทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม กระบวนการพัฒนาสู่การเป็นคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น และผลงานโดดเด่น การนำเทคโนโลยีมาใช้ด้วยโปรแกรมระบบตรวจสอบสหกรณ์เชิงลึก CAD ACL เพิ่มความโปร่งใสในการตรวจสอบอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์มั่นใจในความถูกต้องของงบการเงิน สถาบันการเงินมีความเชื่อมั่นในการให้สินเชื่อแก่สหกรณ์ และหน่วยงานกำกับดูแลสามารถติดตามสถานะทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความโปร่งใสและความเชื่อมั่นต่อระบบสหกรณ์ไทยในยุคดิจิทัล การส่งเสริมการใช้งาน Smart Member Smart Manage และ Smart Monitor ให้สมาชิกสหกรณ์ คณะกรรมการ และผู้ตรวจสอบกิจการ 18 แห่ง สามารถตรวจสอบข้อมูลการเงินได้ทุกที่ ทุกเวลา และช่วยยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการสหกรณ์ให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โครงการป้องกันความเสี่ยงการทุจริตด้านดิจิทัลในสหกรณ์ 15 แห่ง ตรวจประเมินประสิทธิภาพการควบคุมภายในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อแจ้งข้อสังเกตจุดอ่อนการควบคุมภายในที่ตรวจพบ และให้คำแนะนำการปรับปรุงระบบการควบคุมภายใน ตามมาตรฐานการควบคุมภายในที่ดี ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแก่สหกรณ์ ตรวจสอบความถูกต้องในการทำธุรกรรมระหว่างสหกรณ์และสมาชิก เพื่อสร้างความโปร่งใสและป้องปรามการทุจริต สร้างความเชื่อถือแก่สมาชิกสหกรณ์ โครงการสร้างวินัยภาคครัวเรือน อบรมการจัดทำบัญชีให้ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ เพื่อให้สามารถวางแผนทำอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่าย และใช้บัญชีส่งเสริมการออม ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลที่เคยได้รับ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนา ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ สำนักงานดีเด่นประจำปี 2567 รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และรางวัลเลิศรัฐ สาขาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ รวมถึงบุคลากรที่ได้รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ และรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น สะท้อนคุณภาพการปฏิบัติงาน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สุรินทร์ ต้นแบบองค์กรคุณธรรมที่ขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อระบบสหกรณ์ไทย